สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ เราจะมารีวิวของที่ซื้อมาให้น้องชูก้ากันนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะ ชิ้นแรก เป็น ที่นอนแบบนี้ สีชมพูกับ สีมิ้นท์นะคะ นี่มีหมอนด้วย ชิ้นต่อไปนะคะเป็น นี่เป็นที่ใส่น้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็น ลูกกลิ้งด้วยนะ ก็ อันนี้เป็นผ้าเอาไว้ให้น้องซุกสามผืนห้าสิบนะคะ อันนี้เป็นผักตบชวาอบแห้งนะคะ ร้านแม่พาแถมมาให้ แล้วเขาก็แถมหลอดป้อนนมมาให้สามอันด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นลูกสนนะคะ เอาไว้ให้น้องแทะรับฟันนะคะ ลูกละสิบบาทค่ะ อันนี้วอลนัทนะคะ ลูกละห้าบาทค่ะ อันนี้เป็นไม้แอปเปิลกับไผ่หวานนะคะ อันนี้เป็นเตียงนะคะ นี่ อันนี้สามสิบบาทนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย สามลายนี้นะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย